แอร์ไม่เลิกได้ไหมพี่ขอร้องพี่ทำอะไรผิดอะแอร์แล้วหนูก็
นี่นี่
อ่ะหนูผมก็
ไม่ได้ไม่ได้เขาห้ามกอดแล้วตรงนี้
มึงอยู่ซื่อ
เขาห้ามกอดอันนี้
กูกำลังติวบทกันอยู่
ไม่มีกอดอันนี้ไม่มีกอด
อยู่เฉยๆกำลังจะจะติวบทกันอยู่
พุ่งอย่างเดียวเลย
อย่างนี้นะเดี๋ยวพี่จะเล่า สมมติทะเลาะกันใช่ป่ะแล้วแอร์ก็จะจะไปเพราะ
เราเลิกกันเถอะ
แต่พอแอร์ไปปุ๊บพี่ก็
ไม่ได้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 ไม่มีไม่มี ถึกศอกเหรอถึกศอก สมควร
พี่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมันช่างมันเราต้องอยู่ในบท
นี่
ต้องตั้งอยู่ในบท
เออ
มา
ปุ๊บแอร์
ไม่มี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 นี่
พี่ปล่อยหนู
เออ
ไม่พี่ทำไม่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 เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยว แอร์
พี่อ้อถ้าพี่อ้อไปอยู่ตรงนั้นอะกลายเป็นว่าหนูจะต้องหันมาคุยกับพี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นน่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
มันต้องควรเล่นอย่างนี้
ต้องแอบใช่ใช่หน้าไปรับกล้อง
เอ แอร์พี่ขอโทษ
ยังไม่ได้ action เลย
ทำไมเวลาเรากดเราต้อง
แอร์
ประกาวนะโอเค
แอร์พี่ขอโทษ
ยังคัดแล้วคัดแล้วยัง คัดแล้วสัตว์เอ้ย
หนูจะเรียกค่าตัวเพิ่มนะพี่อ้อ ไม่ได้นะเล่นอย่างเงี้ย
ไม่ผ่านไหมพี่แมน
ผ่านแล้ว
ผ่านผ่าน ผ่านแล้วเหรอ
เดี๋ยวเอาจอหน้าจอหน้า
ผ่านแต่เทคแรกแล้ว
เอาเอากล้องเอากล้องเนี่ยไปข้างนอก
เอายา
ไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังไปเลย
ไปไหนบ้างไปไหนไปไหนบ้าง
หอมหอม
ทอมมี่ทอมมี่ทอมมี่
หนักใจไหมครับเจอแบบนี้
โอ้
ทอมมี่ครับทอมมี่เดี๋ยวเตรียมค่าแรงนางเอกเพิ่มไปด้วย
หนักใจค่ะ ไม่เคยเจอนักแสดงแบบนี้เลย
หนักหนักใจกับใคร
ในบทมันบ่มีเลยขออีกเทื่อนึง
หนักใจกันเนี่ย พี่อ้อเนี่ย
ผู้กำกับเราหนักใจไหม
เฮ้อ
ตายไปหลายๆยังค่อยตัดเอา
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ
เพื่อเหลือเพื่อขาด
เหนื่อยค่ะ
เพื่อไว้ต่อไป
เหนื่อยกับงานใช่ไหม
เหนื่อยกับพี่อ้อยแหละ
ใช่กับพี่อ้อน
เล่นตลอดเลยเราเนี่ย
ไหม
อันนี้เน้นอารมณ์หน้านะ
พองลมแล้วนะ
ห้า สี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คัด
ห้า
แอร์
ยังยังเอิ้นยัง
เดี๋ยว
ยังวะ
พุ่งอย่างเดียว
ห้า action
เราเลิกกันเถอะ
แอร์
ถ้าพี่ยังทำตัวอย่างเงี้ยนะ หนูไม่อยากอยู่กับพี่แล้วพี่เข้าใจปะ
แอร์พี่ขอโทษแอร์
ทำขี้มาทำติดแพ้แบบนี้ไม่ บอกว่าอยากอยู่แล้วไง
แอร์
เข้าไปเขาบอกให้ประกบข้างก็เข้าไปสิ
มึงถ่ายอยู่ปะ
เออ
มึงเก็บเดี๋ยวช็อต
อ่านะ
ถ้าเรื่องเนี้ยไม่ต้องสอนพี่ ถ้าเรื่อง acting การแบบ
แล้ว
อย่างเงี้ย
คือ มันไม่มันไม่ใช่นิสัยอ้อมันเป็นสันดานเลย
มัน มันคือการแสดง
คือการแสดงใช่ไหมเอาเอาละ
คาแรคเตอร์เลยแหละ
character เลยใช่ไหมเอานะ
ไม่มันการแสดง
เช็ดอย่างนี้ปะ
เช็ดถ้วยเหรอ ให้พี่เช็ดให้ดิ
เช็ดสิ
ให้สะอาด ทำท่าแลบลิ้นใส่ถ้วยแลบลิ้นล้างถ้วย
หนังเหี้ยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันจะสะอาดไหมเนี่ยไม่หนูเช็ดให้มา
เออนั่นแหละ เอาผ้าเช็ดหน้าให้แฟนหน่อย
เออเช็ดหน้าหน่อยซับเหงื่อซับเหงื่อนะ
ผ้าเช็ดหน้าให้อ้อหน่อย เออ
เออนั่นแหละซับเหงื่อ
เอามาจากไหนเนี่ยผ้า
หยอก
ตกใจตกใจ
เช็ดค่ะ
หยอกกันหมดแล้ว
อืมลุงใส่มาแล้ว
ใช่แชมพูหยังสระผม วันนี้ฉัน
โอ้ยดูดิ ดูเบื้องหลังดิ
เออ
หมดแล้วนะ
นะ
นี่ว่าไงนะ
หมดแล้วนะ
ไม่ได้ตั้งหลักด้วยสิ เดี๋ยวดูจะ
อ้ออ้อระวังแอร์แอร์แกล้งนะน่ารักอ่ะ
ท้ายท้ายเบื้องหลังมาท่านเลยว่ะ
อ้อระวังแอร์แกล้งนะ
ไม่ทันนะ
ครับโอเคเรียบร้อย
ท้ายเบื้อง
ไม่ทันนะ
ท้ายเบื้องหลังมาท่าน
พี่แมนบอกหนู
อ้อระวังแอร์แกล้งนะ
เสร็จแล้วเรียบร้อยไป
ไม่ทันนะ
เพื่อ
พี่แมนบอก
เพื่อ
ไอ้ภาพเมื่อกี้เหมือนตำรวจคุกลั่น
ตากูแดงเลย
แดงแต่เมื่อวานนะ แดงแต่เมื่อวานนะ
เออ
เอากูมาฆ่าจะชัด
เอากูมาทำอะไรเนี่ยนะ เออกูยังไม่ได้ทำอะไรนางเอกเลยเนี่ย